สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะคะ ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะแอดไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหนจะออกตัวไหนนะคะ ไปตามสูตรเนาะ ไปตามสูตรนะคะ ดูแอดเขียนผิดพี่ๆจ๋าแป๊บหนึ่งนะ จะไปเขียนเด่นวิ่งรูดไปเขียนผลออกละ ตรงนี้คือเด่นนะคะ วิ่งรูดตัวที่แอดให้ไป 3 ตัวเด่นนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะมาดูตัวแรกกันเลยนะคะสำหรับตัวแรกตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นให้แอดให้เด่นไปที่ 4 นะ อันนี้ก็คือเด่นสุดนะคะสำหรับ 4 สายวิ่งสายรูด มี 6 นะคะ แล้วก็มี 3 ใน 3 ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลย หรือว่าจะจับวินในนี้ก็ได้นะคะสำหรับ 4 มาดูกัน สำหรับ 4 นะคะ มี 4 2 4 3 นะคะ ส่วน 6 นะคะพี่ๆจ๋าส่วน 6 นะคะก็มี 6 5 6 8 นะคะ ส่วน 3แอดมี 3 1 3 8 นะคะชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ทีนี้สำหรับตัวเด่นทั้ง 3 ตัวนะคะ ตัวเด่นเด่นที่ 4 แอดเน้นไปที่42 นะคะ ส่วน 6 แอดเน้นไปที่ 65 3 แอดเน้นไปที่ 31 นะคะสำหรับตัวเด่นที่แอดให้ไป 3 ตัวนี้สายเบิ้ลถ้าชอบเบิ้ลด้วยนะคะ65 หรือ 95 นะคะพี่ๆจ๋าไม่ชอบ 6 กลับหัวเป็น5ไม่ชอบ 6 กลับหัวเป็น 9 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ